สวัสดีคุณผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่เรื่องเล่าหน้าหนึ่งนะคะ 5:31 นาทีครึ่งชั่วโมงต่อจากนี้คุณผู้ชมจะได้รู้ครบหมดข่าวเด่นประเด็นสำคัญสำหรับคนตื่นเช้าค่ะ
เริ่มต้นเช้านี้ด้วยประเด็นข่าวสำคัญครับ รวบยกแก๊ง 6 ผู้ต้องหา อุ้มหนุ่มจีนยัดกล่องพลาสติกเรียกค่าไถ่ 3.9 ล้านบาท โดยมีอดีตนางงามเวทีดังน้ำเพชรเพชรดาเป็นนางนกต่อ วางแผนร่วมกับแฟนหนุ่ม ให้พวกบุกคอนโดหรูย่านสาทรทำร้ายจับเหยื่อยัดใส่กล่อง พาไปกักขังที่หัวหิน ก่อนที่เพื่อนของเหยื่อจะแจ้งความ สุดท้ายรวบได้ยกแก๊ง
ตอนที่เอาลงมาเนี่ยช่วยกันยกที่ข้างหลังใช่ไหมเปิดท้ายด้านหลังใช่ไหม เปิดเขานอนลงอย่างนี้เหรอ งอกมัดอย่างนี้ใช่ไหม มัดขาตรงส่วนนี้ใช่ไหม
แขนอยู่ด้านหลัง
แขนอยู่ด้านล่างวะ ด้านล่างขา ด้านหลังเหรอแขนอยู่หลัง
ตอนขึ้นรถไปแล้ว
เอานอนอ๋อให้นอนตะแคงกล่องนี้ใครซื้อมานะ
คนชื่อกายซื้อครับ
คนชื่อกายซื้อมา เห็นมันมีบาดแผลบริเวณหน้าใช้อะไรทำร้าย
ไม่
เห็นมีเป็น
มันมีแบบขัดขืนกันบ้าง
ฮะ มีขัดขืนกันบ้าง
แต่ผมไม่ได้ทำร้ายเขาผมไม่มันชุลมุนนะครับ
มันชุลมุน
ตอนขึ้นรถแกะออกหมดเลยครับ
อ๋อตอนขึ้นรถที่แกะออกแกะมือออก ให้นั่งเลยว่าอะไรไงออกจากกล่อง
อยู่ในกล่องแต่
อยู่ในกล่องแต่ว่าไม่ได้มัด
ครับ
แล้วพอไปถึงที่หัวหินได้ทำร้ายอะไรเขาอีกไหมฮะ
พอ ไม่ครับ
ไม่เลย ทำเลยแล้วตอนอยู่หัวหินเนี่ยมีการมัดมือเขาหรือว่ามีทำอะไรเขาอีกไหมหรืออยู่ในกล่องเหมือนเดิม
ให้นอนบนเตียงอะครับ
ให้อยู่บนเตียง อดข้าวอดน้ำเขาไหมฮะ
ไม่ให้กินอย่างดีเลยครับ
เขาบอกจะให้เรากี่บาท
อันนี้ไม่
เผยน้ำเพชรเคยคบหากับเหยื่อนาน1 ปี ได้ค่าเลี้ยงดูเดือนละ 100,000 บาท ต่อมาได้เลิกราและกลับมาคบกันใหม่ได้ 3 เดือน เพื่อหวังเงิน เพราะเห็นเหยื่อมีทรัพย์สินจำนวนมาก และเป็นกลุ่มคนจีนสีเทา มีหมายจับทางการจีน เชื่อว่าคงไม่กล้าแจ้งความ ศึกผ้าเหลืองวัดแทบแตกแยกแทบไม่ทันสองพระนักมวยดวลหมัดนัวกลางงานบังสุกุลปมแย่งที่นั่งแถวหน้า
ผมจะไปนั่งข้างหลังแหละแต่นี่โต๊ะมันเต็มครับหลวงพี่องค์หนึ่งเขาบอกว่านู่นโต๊ะข้างหน้ามันว่างอยู่สามอันพอนั่งข้างหน้าเสร็จปุ๊บเขาก็เดินมามึงมันสาไหนก็ว่างั้นเขาว่าแค่นี้เขาก็ซัดเลยครับสู้เลยครับก็ป้องกันตัวก็สู้เลยครับตอนจับแยกก็สู้กันนะครับสู้ไปสู้มาก็สู้เขาไม่ได้ครับเขาก็จับพลิกตัวก็ล้มก็อย่างที่เห็นแหละครับ
อ๋อทำไมถึงไม่เอาเรื่องเขาเพราะอะไรฮะ
เพราะโยมแม่เขาไม่ให้เอาครับ
ทางพระเอกเขาได้ออกไปจากที่นี่ฮะ
ออกไปแล้วครับ
ด้านเจ้าอาวาสลงดาบขับออกจากวัดและให้ลาสิกขาบทขณะที่พระพยอมติงควรสึกไปเป็นนักมวยจะได้ถูกทาง
พระที่ขาดสติ ขาดการลืม คือลืมสมณสัญญา ไม่ได้หมายรู้ว่าตัวเองเป็นอะไรเลย สวมวิญญาณนักมวย น่าจะสึกไปเป็นนักมวย น่าจะสึกไปเป็นมวยปล้ำ อย่ามาอยู่ในร่มเงาพระศาสนาเลย เพราะไม่ได้เคยท่องคาถาหรือไงไม่รู้ โกรธมันคือโง่ โมโหมันคือบ้า ไม่โกรธดีกว่าจะได้ไม่บ้าไม่โง่ ทำแบบนั้นนะอาการทั้งโง่ทั้งบ้า มันเข้าครอบงำ หมดความเป็นสมณะ ถ้าอยู่แล้วยังเป็นนักเลงเงี้ย ไปสมัครเข้าค่ายมวยที่ไหนซะ จะได้ไปถูกทิศถูกทาง ไม่ผิดฝาผิดตัว
ตามคาดสงกรานต์ทำโควิดพุ่งสธ.เผยยอดผู้ติดเชื้อสัปดาห์ที่แล้วติดเชื้อใหม่ 435 รายเพิ่มขึ้นกว่า 7 เท่าจากสัปดาห์ก่อนยันพร้อมรับมืออธิบดีกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ยืนยันสายพันธุ์ที่แพร่ในไทยยังอยู่ในตระกูลโอมิครอนส่วนสายพันธุ์ XBB.1.16 พบมากขึ้นเหมือนกันทั่วโลกมีแนวโน้มกลายเป็นสายพันธุ์หลักที่จะระบาดในช่วงต่อไปยังไม่พบว่ารุนแรงหรือหลบภูมิได้มากกว่าสายพันธุ์อื่น ขณะที่กู้ภัยเก็บศพหนุ่มเมียนมาติดโควิดดับคาห้องพักย่านสาทร ด้านอนุทินชี้ไม่มีอำนาจมอบนโยบายสธ.แล้วแต่กำชับปลัดเข้มโควิดหลังสงกรานต์โยนถามหมอคลัสเตอร์ใหม่หรือไม่เผยยังอยู่ในวิสัยที่ยังไม่เสี่ยง
ไม่กล้าใช้คำว่าสั่งการแล้ว เพราะว่ามอบนโยบายไม่ได้ก็ต้องบอกว่าท่านครับ ตอนนี้มันเป็นแบบนี้
จะพีคไหมคะตัวเลขแบบจะกระโดดขึ้นไปติดเชื้อเยอะ
ไอ้ตรงนี้ต้องผมว่า ในด้านการแพทย์เนี่ยไปถามแพทย์ นะแต่ว่าที่ได้รับการยืนยันจากทางท่านปลัดกระทรวงสาธารณสุขท่านอธิบดีกรมควบคุมโรคนะครับก็คือว่า ยังอยู่ในวิสัยที่ ยังไม่ได้ถือว่าเป็นความเสี่ยงนะครับการควบคุมต้องร่วมกันทั้งสองฝ่ายถ้าป่วยแล้วป่วยหนักเรามียาสิ่งที่ดีที่สุดก็คือขอให้พี่น้องประชาชนเนี่ย ฉีดวัคซีน เสริมภูมิคุ้มกันตรงนี้จะ ทำให้การเจ็บป่วยที่รุนแรงเนี่ย ลดลงมา
กัญชาเสรีเป็นเหตุช่อดอกทะลักสวมสิทธิ์เหิมหนักปิดล้อมทหารพรานอ้างทำมาหากินกดดันขอกัญชาคืนแสดงความไม่พอใจข่มขู่จะทำร้ายเจ้าหน้าที่อ้างว่าเป็นกัญชาเสรีเพียงแค่หลับหูหลับตาเรื่องก็จบเพราะชาวบ้านทำมาหากิน
ไปห้าม มรกตอยู่เถียงเห็นไหม เถียงเนี่ย เถียง สองสั้นนะครับ เถียงผู้กลาง มันอยู่ผู้เดียว หายจะบืดนะ
เจ้าหน้าที่ยันยังผิดกฎหมายถ่ายคลิปเป็นหลักฐานเร่งขยายผล สลดหนุ่มขี่มอเตอร์ไซค์เสียหลักพุ่งเข้าซอกประตูการไฟฟ้าบางนาเสียชีวิตไม่ต่ำกว่า3วันไม่มีใครรู้ญาติเผยแจ้งความคนหายตั้งแต่13เมษายนไม่ติดใจสาเหตุการตายเชื่อว่าเป็นอุบัติเหตุหลังพบรอยเฉี่ยวชนเหล็กกั้นช่องประตูและภายในมีรอยถลายของแฮนด์รถจักรยานยนต์ไปกับกำแพง คุณผู้ชมครับช่วงนี้ติดตามเรื่องเล่าการเมืองนะครับก่อนหน้านี้ทางนิด้าโพลก็มีโพลใหม่ออกมาแล้วนะครับว่าจะสนับสนุนใครเป็นนายกรัฐมนตรีรวมถึงพรรคไหนที่มีคะแนนนิยมสูงสุดปรากฏว่าทางภูมิใจไทยเนี่ยคะแนนยังตามคู่แข่งอยู่มากนะครับ เมื่อวานนี้มีท่าทีจากคุณอนุทินชาญวีรกูลนะครับรองนายกแล้วก็เป็นหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยก็ย้ำบอกว่าเชื่อโพลของตัวเองครับแล้วก็ยังมั่นใจว่าแม่นที่สุด เมื่อวานนี้คุณอนุทินชาญวีรกูลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขในฐานะหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยครับนำทีมแถลงเปิดนโยบายการพัฒนาและสวัสดิการอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านหรือว่าอสม.และอาสาสมัครสาธารณสุขกรุงเทพมหานครหรือว่าอสสครับ หลักๆเนี่ยนอกจากการเสนอเพิ่มค่าตอบแทน 2,000 บาท ก็ยังมีโครงการเงินฌาปนกิจสงเคราะห์ครับหากเสียชีวิตได้ 500,000 บาทรวมถึงกองทุนเงินออมให้ยืมโดยปลอดดอกเบี้ยคนละ 100,000 บาท คุณอนุทินยืนยันบอกว่านโยบายของพรรคภูมิใจไทยจะไม่กระทบงบประมาณของประเทศไม่ใช่การตั้งเงินสกุลใหม่แต่ว่าเป็นเงินหมุนเวียนในสังคมอสม.มาดูแลเฉลี่ยทุกข์เฉลี่ยสุขกันนะครับ หลังจากนั้นผู้สื่อข่าวก็ได้สัมภาษณ์นะครับ ก็คุณอนุทินได้พูดถึงกรณีของผลสำรวจนิด้าโพลล่าสุดถึงคะแนนนิยมของพรรคภูมิใจไทย โดยบอกว่าหากได้สสแค่ 3% หรือว่า 12 คนจริงเนี่ยก็จะเลิกเป็นหัวหน้าพรรคหยุดทุกอย่างทางการเมืองโดยย้ำบอกว่าพรรคภูมิใจไทยเชื่อโพลหัวหน้าพรรคเป็นหลักก็ยังมีความมั่นใจว่าแม่นที่สุดและไม่ปฏิเสธหลังถูกถามว่าโพลอนุทินจะเป็นเลข3หลักหรือไม่ครับ
ภูมิใจไทยได้ 3% แต่มา 3% ก็เท่ากับภูมิใจไทยจะมีสส12 คน ถ้ามีสส12 คนก็ดีผมจะได้หมดบทบาททันที เห็นไหมไม่ต้องเป็นหัวหน้าพรรคแล้วหลังจากเลือกตั้งถ้าเข้ามา12 คนไม่มีโพลไหนสู้โพลผมได้หรอก ตรงเป๊ะที่สุดเลยตั้งแต่ผมเป็นหัวหน้ามาผ่านการเลือกตั้งมา2 ครั้งครั้งนี้เป็นครั้งที่3 2 ครั้งแรกนี่โพลอนุทินนี่ ที่ทำเองนะไม่ได้ไปจ้างใครก็ทำนะ จากการ ลงพื้นที่ตอนนี้ผมเชื่อตัวเอง
รอบนี้สามหลักไหมครับ โพลคุณอนุทินรอบนี้สามหลักไหมครับ
เวลานิ่งเงียบแปลว่าอะไร
ใช่
ไม่ปฏิเสธ
คุณอนุทินคะคือของ
นี่ไม่ปฏิเสธนะฮะก็ต้องรอดูว่าจะเป็น3หลักจริงหรือเปล่านะครับ
ค่ะ
คุณอนุทินยังพูดถึงการเคลื่อนไหวของคุณชูวิทย์ กมลวิศิษฎ์ครับที่เดินสายลงพื้นที่ภาคใต้ที่ถือเป็นฐานคะแนนของพรรคบอกว่าไม่ได้กำชับผู้สมัครสสแล้วก็ยังบอกว่าก่อนจะมีการโจมตีพรรคคาดว่าสสเนี่ยจะได้จำนวนหนึ่งครับแต่พอเกิดเรื่องนี้ขึ้นกลับจะได้มากขึ้นครับ
เดี๋ยวติดตามกันนะคะส่วนพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณค่ะเมื่อวานนี้พลเอกประวิตรไปไหนนะคะก็เดินทางไปที่ห้างในลุคสบายๆพูดคุยกับผู้ประกอบการร้านค้าหลังเทศกาลสงกรานต์นะคะแล้วก็ให้ความมั่นใจว่าเศรษฐกิจหลังจากนี้เดี๋ยวจะดีขึ้นค่ะช่วงบ่ายเมื่อวานนี้นะคะพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีและหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐก็มาในลุคสบายๆก็คือนุ่งกางเกงยีนสวมเสื้อลายทับด้วยเสื้อแจ็คเก็ตนะคะนี่แล้วก็เดินทางไปที่ห้างสรรพสินค้าที่ย่านซอยรางน้ำนะคะไปรับประทานอาหารไปทักทายสอบถามผู้ประกอบการร้านค้าถึงการค้าขายในช่วงเทศกาลสงกรานต์ที่ผ่านมาก็ไปสอบถามด้วยความห่วงใยนะคะซึ่งพ่อค้าแม่ค้าก็ตอบเป็นเสียงเดียวกันบอกว่าการค้าขายเริ่มดีขึ้นต่อเนื่องและในระหว่างเดินเยี่ยมชมร้านต่างๆก็มีบรรดาแฟนคลับแล้วก็มีนักท่องเที่ยวนะคะที่มาขอถ่ายรูปโดยที่พลเอกประวิตรก็อวยพรให้แฟนคลับโชคดีในเทศกาลปีใหม่ของไทยด้วยค่ะ
ครับ
แล้วขายอะไรจ๊ะ อ๋อผัดไทยขายดีไหม แล้วคนต่างชาติชอบทานไหมผัดไทย
นี่นะคะเป็นบรรยากาศเมื่อวานนี้ค่ะส่วนพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีจากพรรครวมไทยสร้างชาติเมื่อวานนี้ไม่ได้ลงพื้นที่นะคะแต่ว่ามาในรูปแบบของคลิปหาเสียงคลิปนี้ค่ะที่คุณธนกรวังบุญคงชนะรองหัวหน้าพรรคโพสต์ใน Facebook ส่วนตัวนะคะโดยพลเอกประยุทธ์ขอคะแนนให้เลือกผู้สมัครสสเขตพรรครวมไทยสร้างชาติจะได้ลุงตู่เป็นนายกรัฐมนตรีค่ะ
อืม
ผมขอคะแนนเสียง จากพี่น้องประชาชนเลือกสสเขตพรรครวมไทยสร้างชาติทุกเขต ก็จะได้ผมเป็นนายก และอย่าลืมเลือกพรรครวมไทยสร้างชาติเบอร์ 22 นะครับ เลือกพรรครวมไทยสร้างชาติทั้งสองใบนะครับ
นี่ฮะก็เป็นคลิปออกมานะครับคุณผู้ชมครับส่วนเรื่องของนโยบายแจกเงินดิจิทัล 10,000 บาทของทางพรรคเพื่อไทยตั้งแต่เปิดนโยบายนี้มาเนี่ยโอ้โหเสียงวิพากษ์วิจารณ์เยอะนะครับโดยเฉพาะทางฝากฝั่งรัฐบาลโดยเฉพาะพลเอกประยุทธ์ครับที่ออกมาบอกในทำนองว่าระวังจะได้ไม่คุ้มเสียและจะส่งผลกระทบต่อเสรีภาพการเงินของประเทศเมื่อวานครับคุณณัฐวุฒิ ใสยเกื้อก็ออกมาสวนกลับนะครับคุณณัฐวุฒิ ใสยเกื้อผู้อำนวยการครอบครัวเพื่อไทยก็ตั้งโต๊ะแถลงตอบโต้เรื่องนี้นะครับบอกว่าสิ่งที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีวิจารณ์นั้นอาจจะเป็นเพราะตัวอย่างจากพรรคบางพรรคที่เคยเสนอให้พลเอกประยุทธ์เป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีซึ่งพรรคนั้นประกาศนโยบายออกมาแล้วทำไม่ได้ครับ พลเอกประยุทธ์เนี่ยก็คงคิดว่าพรรคอื่นๆจะเป็นเหมือนกัน โดยยืนยันบอกว่าพรรคเพื่อไทยเรามั่นใจในผลงานที่ผ่านมาว่าสามารถทำได้จริงและเป็นรูปธรรม คุณณัฐวุฒิ ใสยเกื้อก็ยังพูดถึงกรณีที่รัฐมนตรีธนกรวังบุญคงชนะนะครับรองหัวหน้าพรรครวมไทยสร้างชาติบอกว่าเดี๋ยวสุดท้ายคนก็เลือกพลเอกประยุทธ์อยู่ดีเหมือนกับโค้งสุดท้ายจากการเลือกตั้งปี 2562 ที่มีปรากฏการณ์เลือกความสงบจบที่ลุงตู่นะครับ เมื่อวานนี้คุณณัฐวุฒิคิดคำขวัญให้ใหม่ครับก็คือเลือกความเป็นอยู่ลุงตู่พอแล้วฟังเสียงหน่อยครับ
จะมีคำขวัญ ลักษณะนั้นอีก ผมว่าวันนี้ในใจคนจำนวนส่วนใหญ่ เขาคิดตรงกัน ว่าเลือกความเป็นอยู่ลุงตู่พอแล้ว เพราะว่าความสงบก็ไม่มี ความเป็นอยู่ยิ่งวิกฤต ไม่มีอะไรที่จะดีไปกว่า เปลี่ยนแปลงทางการเมือง เอาพรรคการเมือง อีกฝ่ายหนึ่งเข้าไปทำหน้าที่และพรรคเพื่อไทยก็กำลังเสนอตัวเสนอนโยบายที่เป็นจริง อยู่ในเวลานี้นะครับ
ค่ะส่วนอีกคู่ค่ะผู้ชมที่มีการฟาดกลับกันเมื่อวานนี้เนี่ยก็คือคู่ของสสรังสิมันต์โรมที่ไปสวนกลับรัฐมนตรีชัยวุฒินะคะที่โจมตีนโยบายยกเลิกเกณฑ์ทหารบอกว่าเป็นการชังชาตินะคะนี่ก็เป็นอีกคู่หนึ่งคือก่อนอื่นเนี่ยอยากให้ผู้ชมย้อนไปฟังเสียงของคุณชัยวุฒิธนาคมานุสรณ์ค่ะรัฐมนตรี DES แล้วก็รองหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐนะคะที่พูดเอาไว้เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา 16 เมษายนระหว่างที่ไปที่ค่ายบางระจันจังหวัดสิงห์บุรีค่ะ
ก็อยากให้ทุกคนคิดถึงรากเหง้าของความเป็นคนไทยนะครับ บรรพชนของเราเสียสละชีวิต เสียสละเลือดเนื้อเพื่อแผ่นดินไทย วันนี้ผมก็ไม่อยากให้มีคนมารณรงค์หาเสียง ให้เกิดความชังชาติ ลืมรากเหง้าของความเป็นคนไทยรณรงค์ให้คนไม่ไปเกณฑ์ทหาร ไม่รู้จักเสียสละเพื่อแผ่นดิน ผมรับไม่ได้ครับ วันนี้เราต้องมาช่วยกันนะครับ ปลูกฝังค่านิยมรักชาติรักแผ่นดิน ทำเพื่อประโยชน์ส่วนรวม เพื่อประเทศไทยของเรามั่นคงเข้มแข็ง และมีการพัฒนาอย่างยั่งยืนตลอดไปเพื่อลูกหลานของเราทุกคนครับ
และจากคลิปนี้นะคะคุณรังสิมันต์โรมโฆษกพรรคก้าวไกลค่ะก็บอกว่าคุณชัยวุฒิเป็นคนที่ไม่ค่อยดูในรายละเอียดไม่ค่อยเข้าใจอะไรดีแต่ฟังวาทกรรมมาและคิดว่าวาทกรรมนั้นพูดแล้วจะได้ใจกองเชียร์พูดไปเรื่อยๆเป็นการสะกดจิตตัวเองถ้าอยากเป็นรัฐมนตรีอีกรอบก็ไม่ควรสะกดจิตตัวเองบ่อยๆแล้วก็ระบุนะคะว่าร่างกฎหมายการรับราชการทหารของพรรคอนาคตใหม่ที่เสนอเขียนเอาไว้เนี่ยชัดเจนว่าให้เปลี่ยนเป็นการสมัครใจแต่หากอยู่ในสภาวะสงครามก็สามารถอนุญาตให้เกณฑ์ทหารได้แต่ไม่ใช่เกณฑ์กันตลอดในช่วงเวลาปกติค่ะบอกว่าการเปลี่ยนเป็นระบบเกณฑ์ทหารแบบสมัครใจไม่เกี่ยวข้องกับความรักชาติมากขึ้นหรือน้อยลงค่ะ
คุณชัยวุฒิเนี่ยแกเป็นอดีตรัฐมนตรีที่ไม่มีความเข้าใจอะไรเลย คงจะดีแต่ฟังวาทกรรมมานะครับ แล้วก็คิดว่าวาทกรรมพวกนี้ คงจะได้ใจนะครับ คนที่เชียร์ตัวเองอย่างเดียว แล้วก็พูดไปเรื่อยๆนะครับ ซึ่งผมคิดว่านี่คือการสะกดจิตตัวเองนะฮะ อยากจะเป็นรัฐมนตรีอีกรอบอยากสะกดจิตตัวเองบ่อยๆนะครับ ไม่งั้นเนี่ยนะครับจะไม่สามารถมองภาพของความเปลี่ยนแปลงของโลกที่เขากำลังเดินไปข้างหน้าได้ ประเทศหลายๆประเทศนะครับเขายกเลิกเกณฑ์ทหารได้นะครับทำไมเขายังเป็นมหาอำนาจของโลกได้ทำไมเขายังมีทหารที่มีคุณภาพได้ ดังนั้นเนี่ยผมอยากให้มองตรงนี้
ซึ่งอีกด้านนะคะพลตรีหญิงสิริจันทร์งาทองรองโฆษกกองทัพบกเนี่ยก็เผยว่าในการตรวจเลือกทหารกองประจำการประจำปีนี้มีชายไทยที่ยื่นความประสงค์ขอสมัครเป็นทหารเพิ่มขึ้นต่อเนื่องค่ะล่าสุดผลการตรวจเลือกเมื่อ16ที่ผ่านวันที่16 เมษายนที่ผ่านมามีชายไทยสมัครเป็นทหารแล้วมากถึง 25,100 นายนะคะก็ตอนนี้เหลืออีก4 วันสุดท้ายค่ะ นี่นะคะมีคนที่สำเร็จปริญญาตรีแล้วก็ปริญญาโทด้วยนะคะ 25,100 นายค่ะ
ครับ